โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคัน คิววันนี้เป็นคิวของ นะครับน้องเล็ก นะครับในตระกูล ADV นะ ADV 160 นี่ครับมาแล้วตัวเป็นๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ใน book สีอะไรนะ สีใน book อะสีอะไรนะ สีดำใช่ไหม สีดำด้านดำด้าน แต่ถ้ามองแบบมีแสงเนี่ยมันจะออกเหลื่อมๆสีเทานะเพื่อนนะ นี่ ดูหน้าตาเขาก่อนADV 160นี่ครับ จุดที่รู้สึกว่าเห็นได้ชัดก็คือหน้าตานะครับ มือเบรก นะครับ ที่ตอนนี้ Honda จัดสีดำมาให้นะครับ แล้วก็เรียกว่าหน้าจอนะครับ พร้อมกับตัวปุ่มปรับ Information อะไรต่างๆ นี่นะครับ ส่วนทรงองค์เอก็จะคล้ายๆกับ ADV 160 แต่พัฒนาจากตัวเครื่องนะครับ ขึ้นไปอีก หลายเบอร์เลยทีเดียว นะครับ หลายเบอร์เลยทีเดียว โอเค ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว rack ท้าย Heavy Duty นะครับ ต้องเกริ่นก่อนนิดนึงว่า ADV 150 ADV 160 เนี่ยนะครับ กล้องกล้องกล้องให้จอดตรงนั้นก่อนจอดตรงนั้นก่อน ADV 150 หรือ ADV 160 เนี่ย rack ท้ายที่มีขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยนะครับ มีขายกันเยอะแยะมากมายเลยหลากหลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยทีเดียว แต่นะครับถ้าจะพูดถึง rack Heavy Duty ที่เรากล้ารับประกันนะครับ เราแนะนำเป็นงานของ Panther ครับนะครับ ตัว rack ท้ายของ Panther เนี่ยสามารถที่จะรับน้ำหนักได้ 30-40 โลเลยทีเดียว นี่ครับดูทรงเขาก่อนนะครับ จะเป็นชุด rack เหล็ก 2 ชั้น นี่ฮะ จะเป็นชุด rack เหล็ก 2 ชั้น อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ rack ท้าย Panther ก็คือตัวกันตก ไม่ต้องถอดใช้ร่วมกับกันตกเดิมเลยนะครับ จับรถได้ปกติ อันนี้ฝนลงเม็ดหน่อยๆฝนลงเม็ดหน่อยนะครับ ตัว rack ท้าย Panther เนี่ยจะมาพร้อมกับตัว plate นะครับ จะมาพร้อมกับตัว plate ซึ่งตัว plate เนี่ยสามารถที่จะยึดตัวกล่องได้หลากหลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของคันนี้ลูกค้าเลือกจัดชุด ลูกค้าเลือกจัดชุดบอกลูกค้าไปนั่งรอข้างในก่อนฝนตกฝนตก ลูกค้าเลือกจัดชุดเป็นชุด SHAD 47 ลิตร นี่นะครับ SHAD 47 ความจุ 47 ลิตร รหัสของเขาก็คือ SS47 นะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่นคือ SHAD 47 เนี่ยจะมีหลายรุ่นนะครับ แต่หน้าตาเหมือนกันราคาเท่ากันแตกต่างกันที่ฝาครอบนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นฝาลาย Kevlar ทับทิมสีขาว เวลาใช้งานทับตัว SHAD 47 เดี๋ยวดูถอดให้ดูกันนิดนึง นะครับปึ๊บ กดล็อกครับอันนี้ล็อกกดล็อกครับนะครับดึงมือจับขึ้นนะครับแล้วตัวนี้เขาจะมีสลักเปิด ตัวนี้เป็นสลักเปิดนะเปิดปุ๊บนะครับแล้วก็ยกฝาขึ้นได้เลยนี่นะครับตัว47เนี่ยสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบวางตะแคงนอนแบบสวนทางกันได้2ใบนะเพื่อนนะนี่ครับวางได้2ใบตัวสายรั้งฝาจะให้มา2ข้าง นะครับแล้วก็ขอบบริเวณขอบกันน้ำทำมาสูงเลย นี่ครับให้เขื่อนมาสูงเลยทีเดียว นี่เลย เวลาถอดออกจากตัวรถก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับนะครับในตำแหน่งที่ปลดล็อกอยู่นะครับดึงสลักลง ยกกล่องขึ้นดูอีกทีนะดึงสลักลงนิดเดียวนะแล้วยกกล่องขึ้นนะครับแล้วก็ถอยหลังนิดเดียวนี่นะครับก็ปลดล็อกได้เลย ในส่วนของตัวถาดนะครับ SHAD 47 จะให้ถาดเป็นไซส์ L มาซึ่งไซส์ L สามารถใช้ร่วมกันได้กับกล่อง 40 39 42 47 45 นะครับก็ใช้ถาดตัวนี้ไซส์นี้เลยสามารถที่จะวางถาดบน plate ของ Panther ได้เลย โอเคเวลาใส่นะครับก็ให้เดือยสลักตัวนี้นะครับมันเข้ากับ ล็อกของตัวถาด แล้วทำเหมือนเดิมครับตรวจสอบบริเวณนี้ให้เรียบร้อย แล้วทำเหมือนเดิมคือ ดึงง้างชุดล็อกลงมานิดนึงแล้วกดตัวกล่องลง นะครับแต่อย่าลืมที่จะจับมือจับเก็บไว้เหมือนเดิมเอามือจับอีกข้างหนึ่งมือจับมือจับแบบนี้ไว้ถ้าไม่จับนะครับเวลาที่เรา คลายตัวล็อกเนี่ยนะครับตัวมือจับมันจะลงมาหนีบนิ้วเราแบบนี้นะครับ จับไว้นี่ฮะ แล้วตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับปุ๊บ ล็อกนะครับกุญแจจะให้มา2ดอกเป็นกุญแจของแชทแบบนี้เลยนะครับ สนนราคานะครับก็จะเป็นตัวกล่อง 47 ลิตรนะครับถาดล็อกนะครับรวมไปถึงตัวแหลกเดี๋ยวผมใส่ราคาตัวเบาะพิงไว้ให้ด้วยนะครับสนนราคาเซตนี้ทั้งเซตเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทีวันนี้หนีฝนก่อน <laughs> ครับสวัสดีครับ